อันไม้ต้นเก่า หม่องที่อันนี้เพิ่นตั้งอยู่เนี่ย เนี่ย มันเป็นหม่องบริเวณที่ยายน้องส่องไปนี่คือบ้านเก่าเด้อค่ะ เป็นหมู่บ้านเก่านะ เป็นหมู่บ้านเก่าแต่สมัยตะกี้ล่ะค่ะ น้ำมันก็ท่วมมาแล้วนะคะ ที่เพิ่นย้ายไป นี่ ต้นไม้อยู่ตรงเนี่ย เนี่ย อยู่ตรง ไหนล่ะ ไหนล่ะ แยกบ่เห็น อ๋อ นี่ ต้นไม้อยู่ตรงนี้จ้ะ นั่นล่ะ มันจะไอ้นั่น มันจะโค่นลงแล้วค่ะ ยายน้องบ่เห็นแล้วเนี่ย อยู่ตรงไอ้จุดตรงเนี้ย เนี่ย มันจะโค่นลงแล้ว อุ้ยตาย ซูมก็ซูมแฮงโพด มือก็ได้ โอ้ยเนาะ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> ตาย วืบๆ วับๆ มือแหม มาบ่นิ่งแท้ เนี่ย นี่เนี่ย ที่อยู่ไอ้ตัวนี้ล่ะ เจเดอยู่เนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไอ้นั่นน่ะ ต้นบกใหญ่ ต้นบกใหญ่แต่สมัยตะกี้ บัดนี้มันลบ มันแสดงว่ามันนี่แล้ว มันหลายปีเนาะ มันหลายปีนะ เดี๋ยวเอาคืนก่อน มันย้านภาพแตก เอาคืนก่อน ย้านภาพแตก ก็ซูมไปเยอะๆ จ้า จ้า คุณเขากายขา แล้วก็สวัสดีครับผู้กองนะคะ เมื่อละหัวเราะหน้าเขียวมาเนาะ ผู้กองก็สวัสดีค่ะ ยายน้องอีคิวจ้า น้องเจ้านางจ้า ค่ะ คุณพี่ยาย คุณพี่แม่น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ 10 ค่ะ 10 ค่ะ น้องแมวแย้ม สวัสดีจ้า น้องแมวแย้มจ้า สวัสดีจ้า 10 จ้า 10 จ้า <laughs> เอานกก็เยอะนะคะ นกก็เยอะ นกเขามาหากินปูกินปลาเนาะ จ้า จ้า น้องเจ้านาง แล้วก็สวัสดีค่ะคุณยายใจจากน้องเจ้านางนะคะ สวัสดีครับเจ้านาง จากคุณเขากลายจ้า ค่ะ น้องกี แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะ <laughs> น้ำมันใส ใสๆ เด้อนะ น้ำใสยังคักเลย มันท้องฟ้าเฮา มันเป็นฟ้าสีน้ำเงิน น้ำก็เลยเป็นสีน้ำเงินคือน้ำทะเลเนี่ยว่าจ้า สวัสดีค่ะ สะกิดข่าวนะคะ จากไอ้น้องเจ้านางนะคะ เจ้านางสวัสดีครับ จากคุณน้องผู้กองยาใจ แล้วก็ยายน้องอีคิว สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้า น้องแมวเยี่ยมจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแมวนะคะ จากน้องเจ้านางนะคะ คุณยาใจสวัสดีค่ะ จากน้องผึ้งนะคะ จากน้องผึ้งค่ะ บีฟัน FC ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จี จากน้องเจ้านางนะคะ คุณยายน้อง แม่น้ำอะไรเนี่ย เห็นถ่ายวันไหนก็ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แม่น้ำอะไรเอ่ย <laughs> น้ำเขื่อน น้ำเขื่อนลำปะทาวจ้ะ น้ำตรงนี้แหละที่ไอ้ ค่ะ น้องผู้กองจ๋า ที่เพิ่นเอาลงไปหาไอ้น้ำตกนะ น้ำตกตาดโตนนะจ๊ะ อันตัวนี้เขาจะเอิ้นเขื่อนบนนะ เขาจะเรียกเขื่อนบน เขื่อนบนนะจ๊ะ แต่ว่าชื่อของเพิ่นก็ในนามของเขื่อนลำปะทาว ซึ่งไอ้ ตะกี้เพิ่นก็ดำรงตำแหน่งเป็นฟ้าชายเนาะ สำหรับในหลวงเฮาน่ะ เพิ่นเป็นผู้มาเปิด เพิ่นผู้มาเปิดโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้ก็ของ ร.10 เฮาพุ้นล่ะ เพิ่นเฮ็ดโครงการมาไว้ว่า อยากให้มีน้ำอยู่ตรงนี้ ก็ซึ่งก็ตั้งแต่แรกแรกๆ พุ้นยายน้องยังคิดงึดอยู่ว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นน้ำได้ จั่งใดจั่งสิเป็นเขื่อนได้ มันสิบ่ไหลลงไปทับไทบ้านไทซองเพิ่นเบิดตื้อ เทิงภูเทิงผา เอ้า เฮ็ดได้อีหลี นี่จะเป็นเพิ่นมองการไกลอีหลีในหลวงเฮา สาธุ สาธุ ขอเว้าฮอดลาวซะเถาะเนาะ ค่ะ ค่ะ สาธุเด้อ จะแม่น นี่จะแม่นเพิ่นมีบุญมีคุณต่อประเทศ ต่อเฮา ต่อประชากรเฮาอีหลีนะจ๊ะ เพิ่นดำริไว้น่ะ เพิ่นคิดไว้น่ะเนี่ย เพิ่นสามารถเฮ็ดได้อีหลีแหม โอ้ย ตะกี้ไทบ้านเพิ่นไสสิไปเชื่อเนาะว่าสิเฮ็ดได้ เพิ่นก็เฮ็ดได้อีหลีจ้ะ นี่ก็นี่ล่ะค่ะ คือน้ำเขื่อนเพิ่นจะเอาเป็นเขื่อนบนนะคะ เพิ่นเอิ้นเขื่อนบน เขื่อนบน แล้วก็จะมีเขื่อนล่างนะคะ จะมีเขื่อนล่างลงไปอีก จะมีเขื่อนล่าง เขื่อนล่างก็คือเพิ่นจะรองรับน้ำสำหรับตรงโตเขื่อนบนเนี่ย ถ้าน้ำเขื่อนบนมันล้น มันล้น มันล้นสปริงเวย์ของเพิ่นเนาะ เพิ่นจะปล่อยลง ปล่อยลงไปให้เขื่อนล่างเนี่ยรองรับน้ำตัวนี้ไว้ หลังจากนั้นก็เพิ่นจะกักเก็บน้ำไว้ช่วงหน้าแล้ง ในหน้าแล้งนี่เพิ่น น้ำตกตาดโตนน่ะ สิแหล่งท่องเที่ยว มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้ มันจะขาดน้ำ มันจะบ่มีน้ำ หน้าแล้ง จั่งเดือน 5 จั่งซี้ เดือน 5 นี่เขาก็จะเป็นแนวสถานที่ ที่ท่องเที่ยวเนาะ ที่ท่องเที่ยวเพิ่นก็ ที่ท่องเที่ยวนี่เพิ่นก็คือ เพิ่นจะต้องมีน้ำอะ น้ำตกอะ ต้องมีน้ำตกนะ เพิ่นก็จะปล่อยน้ำตรง